มาเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยเพื่อจะมากินข้าวหมูแดงปากช่องเนี่ย
ไปกินข้าวหมูแดงกัน
จานแรกในรอบ 5 ปี
เกิน 5 ปีอีกมั้ง ปกติถ้าเวลามากินพวกอะไรพวกเนี้ยจะสั่งเป็นข้าวหมูแดงแยกน้ำราด แต่ว่าทุกวันนี้แบบมันต้องใช้ชีวิตให้คุ้มไงจะหุ่นดีไปทำไมใช่ไหม
วันนี้คุ้มแน่ในรอบ 5 ปีเพราะผมเลือกร้านที่สุดๆแล้ว
น้ำซอสที่นี่มันจะแบบเผ็ดๆหน่อยเนาะข้าวหมูกรอบในรอบเกิน 5 ปีนะคะ อร่อยไหมมันต้องลองกันแบบ แต่ต้มเลือดที่นี่โอเคนะเนี่ย ตับแบบอร่อยมาก ตับเครื่องในอะไรเงี้ย มาไม่เคยเห็นเหรอเขาป้อนข้าวกันอ่ะ อิจฉาดิคนไม่มีแฟนอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามุกนี้จะใช้กับลูกได้ด้วย
หาแฟนแล้วก็ป้อนข้าวกัน
ซดต้มเลือดไปด้วย หมูในต้มเลือดก็หอมพริกไทยมาก
ก็คือที่นี่จะต่างจากร้านอื่นตรงน้ำซอสที่มันจะมีความแบบเผ็ดขึ้นมาไม่เหมือนที่อื่นที่มื้อเช้าวันนี้ก็แบบจุกๆด้วยพลังงานจากหมูกรอบนะ